สีดำคันนี้เลยลูกค้า สองจุดสี่ ตัว G Wagon นะคะรถปีจาก สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยซีซีเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามีค่าภาษีค้างชำระนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทด้วย Fortuner สีดำ
บ้านข่าวก็ขาสามสิบหกคันนี้กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว G Wagon ตัว G Wagon ปี สองพันยี่สิบ สำหรับคันนี้เลยค่าขนย้ายมีเช็คต้นมีใช้จ่ายอื่นๆมี และภาษี สี่พัน กว่าบาท อย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายทุกครั้งก่อนทำการประมูลด้วย คันนี้กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ G Wagon
Fortuner อีกคันหนึ่งมาแล้วนะ
มา มารับไปคุณค้าขาเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่คะลูกค้า
ขอ หกแสนสองหมื่น บาทได้ไหมคะ
ลูกค้ามาค่ะลูกค้า
หกแสนสองหมื่น บาทได้ไหมคะ Fortuner ทั้งคันมากับสีดำ
คันนี้ถูกกว่าลำดับที่สิบกว่าด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณออนไลน์ค่ะ
ออนไล น์
ขอบคุณมากนะคะ
เปลี่ยน
มากกว่าเชิญได้สองพันเป็นราคาซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะหกแสนน้ำมันสองพันเป็นราคามากกว่าเชิญได้ค่ะหกแสนน้ำมันสองพันแสนน้ำมันสองพันนับเตะแสนน้ำมันสองพันนับสองสต่อบิดได้มาแล้วสี่พันราคาเป็นราคาหกแสนน้ำมันสี่พันบาทที่ลานราคาเป็นราคาหกสองหกที่ลานค่ะหกแสนน้ำมันออกมาแสนน้ำมันนับเตะแปดออนไลน์เจ็ดสี่สามศูนย์ราคาเป็นราคาหกแสนสามหมื่นแสนน้ำมันแสนน้ำมันนับเตะแสนน้ำมันนับสองหกแสนสองบาทราคาที่ลานประมูลสองสี่พันราคาเป็นหกพันราคาเป็นราคาหกแสนน้ำมันออกมาแสนน้ำมันนับเตะเจ็ดพันแปดพันราคาเป็นราคาหกแสนแปดไปต่อกันได้สี่ศูนย์สี่ศูนย์ราคาเป็นราคาหกแสนสี่หมื่นแสนหมื่นแสนมันนับเตะแสนมันนับสองออนไลน์สต่อบิดได้ไม่ต้องรอสองออนไลน์สี่หกพันที่ล้านหกแสนสี่หมื่นหกพันแสนมันนับเตะหกพันแปดพันออนไลน์ห้าศูนย์ออนไลน์ค่ะหกแสนห้าหกแสนห้าแสนมันนับเตะแสนมันนับสองสองพันที่ล้านราคาเป็นราคาสต่อไปต่อกันได้ค่ะหกแสนมันสองพันแสนมันสองพันนับเตะสี่พันราคาเป็นสี่พันหกพันราคาเป็นราคาหกแสนมันออกมาแสนมันนับเตะแสนมันนับสองแปดพันไปต่อกันได้หกศูนย์ไม่ค่ะหกศูนย์มาแล้วค่ะหกแสนหกหมื่นแสนหมื่นแสนมันนับเตะแสนมันนับสองสองพันสี่พันราคาเป็นราคาหกแสนหมื่นสี่พันแสนมันสี่พันนับเตะหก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 แปดราคาเป็นราคาหกแสนหมื่นแปดพันแสนมันนับเตะเจ็ดศูนย์ออนไลน์ค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นแสนหมื่นแสนมันนับเตะสองออนไลน์ยังไม่ยอมมากกว่านี้บิดได้ไม่ต้องรอค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันแสนมันนับเตะแสนมันนับสองหกแสนเจ็ดหมื่นสองบาทเจ็ดสี่กลับมาลานประมูลค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแสนมันสี่พันนับเตะแสนมันสี่พันนับสองหกพันออนไลน์ราคาเป็นราคาหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันแสนมันนับเตะแสนมันนับสองเจ็ดหกออนไลน์เจ็ดแปดออนไลน์ราคาเป็นราคาหกเจ็ดแปดไปต่อกันได้แปดศูนย์ราคาเป็นราคาหกแสนบาทหกแสนบาทแสนมันนับเตะแสนมันนับสองที่นานซื้อได้ซื้อเลยไม่ต้องรอแปดสองราคาเป็นราคาหกแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองมากกว่านี้อีกสักสองพันรีบตัดสินใจได้แปดสี่ค่ะราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะหกแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะแสนบาทสี่พันนับสองสู้ไหมคะหกพันราคาเปลี่ยนราคาหกแสนบาทหกพันแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองอีกสักไม้สองไม้กดได้ไม่ต้องรอหกแสนแปดหมื่นหกพันบาทที่ลาน
หนึ่ง สอง เปลี่ยน ทำหนึ่งออนไลน์ค่ะเปลี่ยน ทำหนึ่ง สอง เปลี่ยน เปลี่ยน หนึ่ง เปลี่ยน ทำหนึ่ง สอง เปลี่ยนเปลี่ยน หนึ่งออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง สองเปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ ทำหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ อะไรค่ะเปลี่ยน นับหนึ่งอะไรค่ะ อะไร นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง อะไรค่ะ นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง สองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
แปดพันด้านหน้าหกแปดแปดราคาเปลี่ยนด้านหน้าค่ะหกแปดแปดราคาเปลี่ยนหกแปดแปดแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองหกแปดแปดเก้าศูนย์ราคาเปลี่ยนหกสิบเก้าหกสิบเก้าแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองมากกว่านี้รีบเลยตัดสินใจได้เลยกดได้มาเลยหกแสนเก้าหมื่นบาท
นับหนึ่งนับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ
เปลี่ยน
สองพันสี่พันราคาเป็นหกแสนก็มาสี่บาทแสนบาทสี่บาทนับเตะแสนบาทสี่บาทนับสองหกแสนก็มาสี่พันบาทลานประมูลหกเก้าหกราคาเป็นละค่ะหกแสนก็มาหกบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองหกแสนก็หมื่นหกพันบาทลานด้านหน้าเก้าแปดราคาเป็นละค่ะหกเก้าแปดไปต่อกันได้อีกสมัยเจ็ดแสนแล้วค่ะเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทนับเตะเจ็ดแสนบาทนับสองเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทนะคะด้านหน้าสองพันราคาเป็นเจ็ดแสนสองบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองเจ็ดแสนสองพันบาทลูกค้าลานด้านหน้าเจ็ดแสนสองพันบาทนับเจ็ดแสนสองพันบาทยืนอยู่นับ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง สอง เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง สอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
เจ็ดแสนสองพันบาทนะคะตกลงขายราคาเจ็ดแสนสองพันบาท แปดศูนย์ศูนย์สี่ แปดศูนย์ศูนย์สี่ ประมูลได้เป็นราคาเจ็ดแสนสองพันบาท ยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลด้วยนะคะ ยินดีกับหน้าลานด้วย